คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นประเด็นใหญ่ของวงการธุรกิจอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ผู้บริหารของ JKN ครับออกมาแถลงข่าวนะว่าบริษัท JKN นั้นมีสิทธิ์ครับที่จะถูกฮุบกิจการนะฮะแบบ hostile takeover นะครับหรือว่าการที่นักลงทุนบางส่วนเนี่ยเข้ามาครอบงำกิจการอย่างไม่เป็นมิตรเนี่ยนะฮะซึ่งล่าสุดฮะทางด้านของคุณซามีร่าชาครับได้ออกมาโพสต์นะฮะ story ไอ จี เกี่ยวกับข่าวนี้นี่แหละคุณผู้ชม หลังจากที่โพสต์เสร็จปั๊บโพสต์ต่อมาฮะโพสต์เลยเป็นรูปมีมมากคุณผู้ชมแล้วก็เขียนว่าในแปลเป็นไทยเนี่ยนะฮะประมาณว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมออุ้ย ไม่รู้เหมือนกันหมายถึงใครไม่รู้เหมือนกันว่าหมายถึงเรื่องอะไรมันจะเชื่อมโยงกันไหมหรือยังไงนะอันนี้ไม่ทราบจริงๆครับคุณผู้ชมฮะแต่เรื่องราวจะเป็นยังไงครับติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผม
ยังคงเป็นเรื่องราวร้อนระอุในแวดวงธุรกิจครับที่หลายคนให้การจับตามองครับรวมไปถึงนักธุรกิจระดับเบอร์ต้นๆก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันครับสำหรับ Miss Universe Organization หรือองค์กร Miss Universe ที่อยู่ภายใต้บริษัท JKN ของแอนจักรพงษ์จักราจุฑาธิบจากที่ก่อนหน้านี้ครับทางด้านของ JKN เองก็มีความจำเป็นที่จะต้องยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการจากปัญหาสภาพคล่องทางการเงินของบริษัทนะครับจ่ายเงินกู้ยืมหุ้นกู้ราวหกร้อยล้านบาทไม่ไหวก่อนที่ต่อมาครับทางด้านของคู่กรณีอย่าง tcg จ่อที่จะฟ้องกว่าพันล้านบาทครับในสองข้อหาโพสต์หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและยักยอกทรัพย์ปิดบริษัทไม่แจ้งหุ้นส่วนขนย้ายทรัพย์สินออกไปรวมไปถึงเจ้าหนี้หุ้นกู้อีกกว่าห้าร้อยรายที่ยื่น ดี เอส ไอ ให้คดีนี้เป็นคดีพิเศษอีกด้วยทำให้หลายคนครับตั้งคำถามว่าทิศทางต่อไปของ JKN จะเป็นอย่างไรและจะมีแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างจนกระทั่งต่อมาครับทางด้านของ JKN นั้นได้ออกมาเปิดไทม์ไลน์ขั้นตอนและกรอบเวลาทำแผนฟื้นฟูกิจการหากศาลล้มละลายมีคำสั่งเห็นชอบแผนฟื้นฟูมีเวลา ห้าถึงแปด ปีในการดำเนินการเพื่อให้ออกจากแผนฟื้นฟูกิจการคาดว่าจะเริ่มดำเนินการตามแผนฟื้นฟูกิจการในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทางด้านของพิสมัยลิขิตอำนวยรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัท JKN Global Group หรือ JKN แถลงให้ข้อมูลแก่ผู้ลงทุนและผู้ที่เกี่ยวข้องหรือ Public Presentation เพื่อให้ข้อมูลและชี้แจงแนวทางแก้ไขเหตุที่ถูกขึ้นเครื่องหมาย C จากการยื่นแผนฟื้นฟูกิจการว่าปัญหาและอุปสรรคที่อาจทำให้ไม่สามารถดำเนินการตามแผนฟื้นฟูกิจการได้มีหลายกรณีประกอบไปด้วยกรณีที่คาดว่าบริษัทมีโอกาสถูกซื้อกิจการรูปแบบการครอบงำกิจการอย่างไม่เป็นมิตรหรือ hostile takeover จากนักลงทุนบางกลุ่มหรือไม่หลังวอลลุ่มการซื้อขายของหุ้น JKN ในช่วง สิบ วันที่ผ่านมามีความผิดปกติอย่างมาก อย่างไรก็ตามครับบริษัทได้เตรียมการรับมือและแผนงานต่างๆไว้ตามสมควร บริษัทต้องเผื่อไว้ทุกกรณีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ยังอาจมีกรณีอุปสรรคจากความร่วมมือจากเจ้าหนี้เพื่อหาทางออกเกี่ยวกับการชำระหนี้ร่วมกัน ความสามารถในการปรับเปลี่ยนสัดส่วนธุรกิจจากธุรกิจคอนเทนต์ไปเป็นธุรกิจใหม่ที่บริษัทเตรียมเอาไว้ การหาพันธมิตรนักลงทุนตลอดจนการจัดหาแหล่งเงินทุน และสภาพเศรษฐกิจโดยเฉพาะภายในประเทศ ทั้งนี้ครับผลที่อาจจะเกิดขึ้นหากบริษัทไม่ได้เข้าแผนฟื้นฟู นั่นก็คือด้วยปริมาณหุ้นกู้ทั้งหมด หากทุกเจ้าหนี้เรียกร้องให้จ่ายคืน บริษัทจะไม่มีเงินสดเพียงพอดำเนินธุรกิจอย่างแน่นอน ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อคู่ค้าและบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้อง อาจต้องปิดกิจการหรือถูกฟ้องร้องจนไม่สามารถดำเนินธุรกิจได้ต่อไป และล้มละลายจะทำให้ทุกฝ่ายเสียหายอย่างมากแต่ทว่าล่าสุดครับเรียกได้ว่ากลายเป็นสงครามร้อนระอุในโลกโซเชียลอีกครั้งฮะเมื่อซามีร่าชาหุ้นส่วนและก็คณะกรรมการขององค์กร Miss Universe นั้นนะครับได้ออกมาแชร์สตอรี่ ไอ จี เกี่ยวกับข่าวดังกล่าวของบริษัท JKN ก่อนที่จะตามมาอีกหนึ่งโพสต์ที่เรียกได้ว่าแรงกระแทกทั้งโซเชียลเลยก็ว่าได้ครับโดยเธอโพสต์ว่า and that is karma at its finest หรือแปลง่ายๆนะครับว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอทำเอาร้อนระอุทั้งโซเชียลกันเลยทีเดียวล่ะคุณผู้ชมฮะงานนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังภายในบริษัทมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปครับว่าท้ายที่สุดแล้ว JKN จะสามารถพลิกฟื้นธุรกิจท่ามกลางการแข่งขันที่สูงลิ่วแบบนี้ และคู่กรณีที่รายล้อมอยู่ขนาดนี้ได้อย่างไร คงจะต้องจับตาดูกันต่อไปแหละครับ TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ